ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญชะไหนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อ ถนนศิริพงศ์กันค่ะ ถนนศิริพงศ์เป็นถนนสายสั้นๆ ที่ตัดขนานกับถนนอุณาการ ฝั่งวัดสุทัศน์เทพวราราม ที่มาของชื่อถนนศิริพงษ์นั้น มาจากการแปลงพระนามของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวัฒนานุวงศ์ กรมขุนมรุพงศ์สิริพัฒน์ เนื่องจากว่าในอดีตเส้นทางของถนนศิริพงศ์ได้ตัดผ่านบริเวณวังเก่าของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวัฒนานุวงศ์ กรมขุนมรุพงศ์สิริพัฒน์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวัฒนานุวงศ์ กรมขุนมรุพงศ์สิริพัฒน์ เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมันดาบัว ทรงเป็นต้นราชสกุลวัฒนวงศ์ ปัจจุบันพื้นที่บริเวณวังได้ถูกเปลี่ยนแปลงมาเป็นที่ตั้งของโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ เส้นทางของถนนศิริพงศ์มีระยะทางเริ่มต้นจากถนนบำรุงเมืองไปถึงคลองที่ซอยหลังกองละหุโทษหรือที่ตั้งของสวนรมณีนาถในปัจจุบัน สถานที่ใกล้เคียงบริเวณถนนศิริพงษ์เช่น ศาลพระวิษณุนารายณ์ โรงเรียนภารตวิทยาลัย และตรอกราชศักดิ์เป็นต้น